การรับการกระตุ้นจากภายนอกต่อเนื่องนะครับผม ตัว receptor นะครับ ก็จะรับมาแล้วก็ส่งสัญญาณตามเข้าผ่านเส้นประสาทเนี่ยอันนี้คือตัวเซลล์นะครับนี่ก็ตัวเซลล์ ก็จะมี เขาเรียกว่า เส้นประสาทไปเชื่อมต่อ กับตัวเซลล์อื่น ซึ่งมีตัวเขียวๆตัวนี้นะฮะตรงนี้ตรงหัวเนี่ย เน้นที่ตรงหัวเนี่ยครับตรงนี้มีชื่อว่า synapsis ตัวนี้เป็นตัวเชื่อมโยงเป็นการรับสารข้อมูลจากเซลล์อื่นมา ได้รับการกระตุ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อไหร่เนี่ยตัวนี้ก็จะ ก็จะ เครียดไปด้วยนะครับการทำงานต่อเนื่องของเซลล์นะ ก็จะเป็นการรบกวนอันนี้ก็ทำให้เกิดการ เราก็จะกลายเป็น รู้สึกเหนื่อยนะครับเหนื่อยถ้าเหนื่อยธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะครับตัวนี้ เซลล์นี้ ความเหนื่อยของมันเนี่ยจะทำให้เซลล์ขนาดเล็กลง นะครับ เซลล์เล็กลงเพราะว่าไซโตพลาซึมน้ำที่เลี้ยงตรงนี้ก็จะน้อยลง เมื่อน้อยลงเนี่ยก็เกิดขนาดตัวเซลล์ก็จะเล็กลงนั่นคือเป็นเกิดอาการเหนื่อยนะครับ ทั้ง ที่จริงปกติเหนื่อยเนี่ยก็เกิดจากทางจิตใจนะเหนื่อยก็เกิดจากทางจิตใจแล้วก็กล้ามเนื้อด้วยนะเหนื่อยล้าเหนื่อยอ่อนขึ้นมานะครับ การเหนื่อยล้าเหนื่อยอ่อนเนี่ย ก็จะเกิดจากสุขภาพที่เสื่อมนะครับ เกิดจากอารมณ์เสียใจกังวล เกิดจากความกลัวความ ค่ำเคร่งต่องานนะครับก็ทำให้เกิดความเหนื่อยได้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่รบกวนนะความเหนื่อยก็เกิดจากสิ่งรบกวนด้วยนะครับ เช่นการใช้สายตามากหรือนานเกินไปนะครับ เกิดจากอาการ ท้องไม่สบายท้องผิดปกติท้องอืดท้องผูกอะไรเนี่ยก็กลายเป็นสิ่งรบกวน ทำให้เกิดความอาการเหนื่อยขึ้นมาได้นะผลของความเหนื่อยเนี่ยนะผลของความเหนื่อยเนี่ย ก็ อันหนึ่งก็มาจากการ เกิดมีการขัดขวางเกิดขึ้น จากการกระตุ้นนี่นะ ซึ่งมักจะเกิดขึ้นอยู่ที่ ปมนะครับที่เรียกว่า synapsis เนี่ย เป็นตำแหน่งที่ จะรับต่อ ส่งสารข้อมูลไปที่ สมองที่มีชื่อว่า cerebrum นะครับ ตัว synapsis นะครับ อันนี้นะ synapsis ระหว่างเซลล์ อื่นกับ เซลล์หนึ่งกับอีกเซลล์หนึ่งมันจะต่อกันด้วย <coughs> ส่งสารต่อกันคือ synapsis ตัวนี้นะครับ สารตัวนี้เมื่อมีสิ่งรบกวนขึ้นมา มันก็จะทำให้เกิดการล่าช้าเป็นอุปสรรคเกิดขึ้นได้นะครับผม อาการอย่างนี้ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ อาการเหนื่อยนะครับ ก็ มักจะเกิดกับในเด็กที่เด็กเหนื่อยเร็ว <coughs> อาการที่เด็กเหนื่อยเร็วเนี่ยครับ เราก็ต้องดูนะครับ การเด็กเหนื่อยเร็วมันจะหายได้ก็ต่อเมื่อว่าต้องมีได้รับการฝึกนะ ได้การฝึกฝนอย่างถูกต้องนะให้รู้จักการทำงานรู้จักการพักผ่อน เรียกว่า ให้การเล่นระหว่างการเล่นกับการทำงานให้สมดุลกัน นะครับไม่ให้น้อยไปไม่ให้มากไปนะครับ โดยตามปกติคนเราทั่วไปเนี่ยครับ การเหนื่อยก็จะมาจากการทำงาน หากพักผ่อนไม่พอนะครับ ก็จะเหนื่อย ความเหนื่อยก็จะ เมื่อมีความเหนื่อยมันสะสม หรือบางคนว่าเครียด เราก็เรียกว่าความเหนื่อยเนาะ ก็จะเกิดการสะสม เกาะกันเป็นกลุ่มก้อนขึ้นมา อย่างนี้ก็จะก่อให้เกิด โรค ขึ้นมาได้นะครับผม เป็นความเหนื่อยนะครับ อาการความเหนื่อยเหล่านี้เขาเรียกว่าเกิดจากส่วนสมองที่ว่า neurasthenia นะครับ neurasthenia นี่ก็เป็นอาการเหนื่อยเรื้อรังนะครับ ผสมกับอาการทางจิตใจทางจิตนะครับ เรียกว่าอ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะครับ อาการเหล่านี้ มัน เป็นเกิดทำให้สมองส่วนที่เรียกว่า cerebrum เนี่ยนะครับ cerebrum เนี่ย ถูกกด นะครับจึงเป็นจุดเริ่มต้นของอาการป่วยต่างๆจากความเหน็ดเหนื่อยได้เช่นเดียวกันนะครับผม นอกจากนั้นแล้วก็จะมีความกังวลเนาะ ความกังวลก็มากระตุ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นกระตุ้น อย่างอัตโนมัตินะครับ ความวิตกกังวล ก็จะกระตุ้น ซึ่งเป็นการทำงานของประสาทอัตโนมัตินะครับตรงนี้ ทำให้เกิดอาการ ผิดปกติทางเดินอาหาร เบื่ออาหารบ้าง อาหารไม่ย่อยบ้างท้องผูกบ้างและก็อาการอื่นที่เกิดขึ้น อย่างนี้ก็จะเรียกว่าที่เกี่ยวข้องกับความเหนื่อยเรื้อรังเนี่ยครับ neurasthenia เนี่ยนะครับ ก็เป็นส่วนที่สำคัญซึ่งจะมีส่วนผสมกับทางด้านจิตใจด้วยครับ